มาเด้อพี่น้องกินบักตาไก่ พี่น้องบักตาไก่สุกแล้ว เบิ่ง มาเที่ยวป่า หากินหมากใหม่เด้อพี่น้องเด้อ บักตาไก่บักตาไก่ บักตาไก่พี่น้อง กำลังสุก พูนสุกเป็นเหลืองเหลืองเหลืองอยู่บน บักตาไก่สุกนี่ กำลังสุกนี่หน่วยดิบมัน หน่วยดิบกำลังจะสุก นี่ตัวนี้ก็เริ่มสุกแล้วจ้า เนี่ยตัวนี้ยายทองก็เก็บมาก็จะกินให้ดู มันก็จะเป็นประมาณนี้ กินนวลมัน รสชาติออกหวานหวาน ออกหวานหวานพี่น้อง ตัวนี้คือดก ดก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 คักเบิ่งพี่น้อง เคยกินบ่พี่น้องเคยกินบ่บักตะไก่ มันจะออกหวานหวานเฟื่อนเฟื่อน ดกแห้งพี่น้อง ดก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 อืม หน่วยดกคัก หน่วยดกคักหน่วยดกคักพี่น้อง กินบักตะไก่เด้อพุ่นดกปันยัง บักตาไก่ บักตาไก่เขาเอิ้นบักตาไก่ โอ้ยดกฝุ่นฝุ่นอยู่สูงสูงฝุ่น ต้นตำตำ ต้นตำตำก็จะกินประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องเนี่ย บักตาไก่มาเด้อมาเด้อไปอยากบักตาไก่ บักตาไก่ หน่วยมันผลไม้ป่า ยายทองก็หาสรรหาแต่ อันนั้นโบราณโบราณผลไม้โบราณโบราณมาให้เบิ่ง เนี่ย ยังมียังอยู่พี่น้องบักตาไก่ ยังมีอยู่จ้า ยังเหลือยังมีอยู่ค่ะ หมักตาไก่ โอ้ยมันกัดพี่น้อง ไปแล้ว หน่วยมัน ก็หน่วยมันเอามากินพี่น้อง นั่งกินบักตาไก่ กินนวลมันพี่น้องกินนวลมัน ในมันก็สิประมาณนี้พี่น้องกินนวลมัน มือเช้าให้เช้าหน้าเบิ่งเล็บยายทอง <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่อยากเว้ามาทงมาทาล่ะพี่น้อง มันต้นบักตะไคร้ เป็นแดงๆอยู่ บักอันนั้นบักว่ากำลังออกดอกพี่น้องบักว่ากำลังออกดอก กำลังสิเป็นหน่วยแล้วพี่น้อง ต้นใดที่มันออกดอกมันกำลังออกดอกผุอยู่ ต่อไปก็จะได้กินบักว่าแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบักบักว่าก็เป็นหน่วยแล้ว ดกดกบักว่า บักว่าดกคักดกแน่ อยู่กลางทุ่งกลางป่า คือเก่าล่ะพี่น้องหาสรรหาแต่ผลไม้ป่ามาให้พี่น้องเบิ่ง เอ้ยไปแล้วล่ะจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า